สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับ วันนี้มาอยู่ที่ หทัยราษฎร์ <laughs> มา มาเยี่ยมหลานครับ เพื่อน เพื่อนเป็นคุณพ่อลูกสี่แล้วก็เลยมาเยี่ยม ครั้ง ครั้งที่แล้วมาเหมือนกันนะ ก็นี่แหละ <laughs> ครั้งที่แล้วคนที่สามครั้งนี้คนที่สี่นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ ไม่รู้เอาเวลาไหนไปทำ <laughs> เยี่ยมหลานๆ
เยี่ยม
เสื้อขาวคนพี่นะเนี่ย
เยี่ยม
นี่คนที่สอง
เดี๋ยวน่าจะ
ลูกสามลูกสามแล้ว
เนี่ย เรื่องนี้เนี่ย
นี่ก็ตอนนี้ก็ปิ้งย่างอยู่เด้อ
นะ
นี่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 ปลาหมึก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 
มีซอยจุด้วย
มีปลาด้วยนะครับ
หัวปลาหัวปลา
มีปลาด้วยนะครับมีปลาด้วยนะปลาอยู่โน่นนะฮะเดี๋ยวจะเอาปลามาปิ้งแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาปลามาปิ้งแล้วพี่พี่ฮะ
ไปดูตัวไม่เล่นเลย
เฮ้ยลืมเอารองเท้าผ้าใบมาเออไม่ใช่รองเท้าแตะ
เนี่ยเขาใส่
มีปลาด้วยครับมีปลาด้วย
งาน เอาของจากวัดมาเลย มาพี่ออนว่าจะพี่กากันเดี๋ยวพี่จะมา แต่ไม่
เมื่อวานก็จะมาแล้วงานมันก็เยอะ กว่าจะเคลียร์งาน
วันนี้มาก็เพื่อนออสต้อนรับด้วยซอยจุฮะ ดูเนื้อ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  อืม
แต่ชอบนั่นแหละ
ยอด
คนชอบทำคอนเทนต์
เนี่ย
ไม่สะดุ้งนี่
เมนูนี้เพื่อนบอกว่าเนื้อสะดุ้งคือเอาเนื้อไปลวกน้ำนิดเดียวไงนี่เขาเรียกเนื้อสะดุ้งเฮ้ยสะดุ้งอย่างเงี้ยฮะ
คืออะไรสะดุ้ง
อืม
เนี่ยเมนูเด็ดฮะเมนูเด็ด
มาแล้วตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้ว
ปีที่แล้วมาคนนู้นปีนี้มาคนนี้ชื่ออะไรเรียนจิว โอ้น่ารักจังเลยลูกอืมนี่นะ
มือแพ้ดังแล้ว
เนี่ยนะครับ
แรงแล้ว
แล้วผูกแขนหลานนะครับ
ครับ เอ๊ะทำไมมีแสงสีเหลืองอ่ะแพ้ มือแพ้ป่ะ หืม เดี๋ยวจริงมีแสงสีเหลือง
เขาเรียกอะไรนะ เออหยิบแล้ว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 
ยกเห็นหัวหน่อยสิ
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้วโอ้หยิบแล้ว
หัวที่ โอ
เห็นยังเห็น้ยัง
กิน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม